แข่งขันวันนี้นะครับ ก็ ได้แก่ท่านประธานบริหารสโมสรบอลราชนาวีนะครับ
วันนี้นะครับแฟนราชนาวีนะครับทหารน้ำราชนาวีเข้ามาหนาตานะครับ ทางฝั่งประธานนี่ต้องบอกว่าเต็มนะครับผมนี่ครับผมกำลังจะเริ่มนะครับ กรรมการเป่าแล้วครับราชนาวีเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนบอลอยู่ที่อนุสรณ์อนุสรณ์ออกไปทางสุรศักดิ์คุ้มกัน เปิดยาวไปทางขวาเล่นบอลยาวไปทางมุมธงด้านขวาครับผมปีกขวาเมโทจี๊ดไปแล้วลูกนี้พีรพงษ์ทำยังไงพีรพงษ์บังบอลไว้ได้ไหมแม่ลูกนี้ไลแมนนะฮะ ยกธงบอกว่าเป็นลูกตั้งเตะครับบอลออกไปแล้ว ตอนนี้ผู้บรรยาย
ผู้บรรยายเราเอานักเล่นผู้เล่น2 ปีมารวมกัน
ตอนนี้ทางผู้บรรยายนะครับปกติเรียกชื่อเล่นนะฮะอันนี้พยายามทำให้ถูกต้อง ชาวลิตลากไปครับชาวลิตลูกนี้ชาวลิตทำยังไงเปิดไหมชาวลิตยังลากไปอยู่แต่ไม่เปิดยังบอลได้บอลอยู่ครับยังดึงบอลอยู่ที่มุมธงด้านขวาเปิดกลับไปให้กับอนุวัฒน์ ใช่ไหมครับ
อนุวัฒน์ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อนุวัฒน์ถูกครับโอเคชาวลิตยังได้บอลอยู่
อนุวัฒน์สอนไฟ
ชาวลิตลากไปตรงนี้ถึงมุมธงแต่ยังดึงเดลิตเปิดยาวไปตรงนี้พิสารสินไม่รู้กันแต่บอลอยู่ที่สุรศักดิ์ตัวนี้ครับลากเข้าไปแล้วสุรศักดิ์ลากจี้เข้าไป1 2 3 4แต่ว่าแม่ดีเมโทฮะ ลุมสกัดแล้วก็
นี่คือสูตรที่เราจะใช้เล่นงานบุรีรัมย์นะครับ
นี่
อนุวัฒน์
อนุวัฒน์ เปิดเข้าไปครับลูกนี้เสาสองลูกนี้พิสารสินโอ้โหจอมโคครับพิสารสิน ผู้รักษาประตูนะครับ
ก็
ผ่านทีซิ่งไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุรศักดิ์ได้บอลทางขวาสุรศักดิ์แม่ลูกนี้ครับเปิดล้นไปหน่อย เปิดตรงนี้ป้อมจะอยู่ไหนทีพีเอลอยู่ดี ดำรงตัดไปได้ลูกนี้สุรศักดิ์เก็บบอลไว้ที่มุมธงของตัวเอง ให้เดวิด บุชนิ่งพลิกมาแล้วให้สุรศักดิ์ลูกนี้นะครับไม่ออกครับแต่เส้นไปกิ้งไปแล้วโอ้โหติดเครื่องแต่ไม่ได้ครับ ดีเมโทตัดบอลได้เปิดมาตรงกลางลูกนี้เบอร์20นะอันตรายครับเบอร์20ลูกนี้ยิงแต่ว่าพงศกรครับเซฟไม่ได้ ผมพระมองเพื่อนส่งให้พานุวัฒน์ดึงอยู่1 2 3 4พานุวัฒน์หลุดไปได้ครับลูกนี้ลากออกไปหลุดไป1ตัวพานุวัฒน์คอสเข้ามาเสาสองลูกนี้ยังไงสุรศักดิ์ยังเก็บบอลไม่ได้สุรศักดิ์วิ่งกดบอลไหมครับ สุรศักดิ์ตั้งหลักได้ดวลอยู่กับแบ็คของดรีมเมโทโยกหลอกคืนให้กับชาวลิตชาวลิตทำยังครับชาวลิตคืนให้กับบอลชนะ บอลชนะยังดึงบอลอยู่ที่แดนกลางให้บอลที่ชาวลิตครับทางมุมขวาชาวลิตลากไป ดึงกลับมาชาวลิตขอเข้าไปลูกนี้โอ้โหเดวิดเกือบมีโอกาสนะ แต่ว่าทางดรีมเมโทตัดไปได้ทีวี FC TV นะครับ มาสนามยังทันนะฮะลูกนี้ชาวลิตลูกนี้คอสไปทางเสาสองพิสารศิลป์ขึ้นลูกนี้ที่เด็ดของพิสารศิลป์แต่ว่าดรีมเมโทตัดไม่ได้ ดีเมโทให้ได้นะครับสุรศักดิ์ลากขึ้นไปครับลูกนี้เป็นทีเด็ดของเขาในการลากแล้วก็เปิดให้ชาวลิตแบ็คขวาหลุดไปได้โอ้โห ตัดสินใจดึงครับดีเมโทตัดสินใจตัดฟาวล์ พานุวัฒน์เปิดเข้าไปกลางประตูลูกนี้เสาสองเปิดเข้าไปยังไงเดวิดเก็บบอลไม่ได้เดวิดแม่ไม่มีโอกาสยิงบอลยังอยู่ที่ราชนาวีชาวลิตยิงไกลครับลูกนี้โอ้โห บอลตรงกรอบนะครับน้ำหนักดีฮะแต่ทิศทางไม่ได้นะฮะตรงขึ้นไม่ได้เอามั่วนะครับนักเตะต่างชาติของดีเมโท ราชนาวีบูบอลกลับมาอยู่ที่สุรศักดิ์เปิดยาวให้พิสารสิน ได้บอลครับพิสารสินเก็บบอลได้พิสารสินยิงทันทีลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบไปนิดเดียวฮะ ตรงนี้เปิดลึกไปลูกนี้เอาให้หลุดครับผมแม่แต่ว่าพงศกรนะฮะยังไวนะฮะอ่านเกมแล้วก็ออกมาช่วยต่อไปที่เราเจอนี่ ทีมยักษ์ใหญ่อ้าวลูกนี้มาชมเกมมาต่อดีเมโทได้โอกาสแล้วลูกนี้เปิดออกไปทางซ้ายหลุดครับลูกนี้สับไกลยิงโอ้โหพงศกรนะฮะไม่หลุดมือเลยครับผมเรียกความมั่นใจได้เยอะทีเดียว บอลชนะลูกนี้บูแล้วชนะโอ้โหลูกนี้เปิดได้สวยงามมากพงพีระได้บอลทางด้านซ้ายลูกนี้คอสออกมาเสาสองพิสารสินแม่โอ้โห ที่ชวนวินครับโกของดีเมโทนั้นพลาดแล้วนะฮะแต่ว่าพิสารสินนะครับ นิดเดียวฮะไม่โดนนะโดนโอ้โหเล็งพยายามสู้กับอนุวัฒน์ บอลกลับมาของดำรงให้ชาวลิต คอสลูกนี้สวยไปทางเสาสองพิสารสินขึ้นแล้วพิสารสินโคกโอ้โห หัวดีอ่านอะไรก็ออกนะครับสำหรับพิสารสินใส่นะเปิดไปเถอะครับลูกนี้ลูกหัวนี่ต้องให้เขา ส่วนอีกชาวลิตนี่ออกเป็นทางวิงแบ็กไปแล้วได้ 1-2 กับสุรศักดิ์ได้สวย คืนมาให้กับอนุวัฒน์ หนึ่งอนุวัฒน์ยิงจริงๆป่ะลูกนี้อนุวัฒน์ยิงจริงๆครับโอ้โห เห็นไม่บ่อยนะครับสำหรับอนุวัฒน์ยิงในระยะ 40 หลาขนาดนี้เวลาอีกทีเล่นกันตอกแตกตอกแตกแบบทีมชาติไทยเดวิดครับลูกนี้ได้โชว์ลูกนี้เปิดไปกลางประตูโอ้โหพี่สารเสียนเก็บได้ปฏิโบบกอีกแล้วครับแต่ว่าเท่าที่ดูนะเกมนะเอาแอดนะ
ครับ ครับผม
ทางทีมจากฮ่องกงดรีเมโทนี่ การส่งบอลการทำเกมนี่เหมือนบอลไทยเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ครับผมยัง
คิดว่าไหม
ครับผม
มาครับชมเกมมันต่อครับสุรศักดิ์ลูกนี้ออกไปทางพงพิระ ดึงไว้พยายามพงพิระคอสไปกลางประตูลูกนี้พิสารสินลูกนี้โมงได้แป๊บยังไงแม่ เป็นทางซินพิงลูกนี้กับตันทีมซินพิงตัวทำเกมเอาลูกนี้เปิดสวยฮะวงลิงโฮ แม่คงยกอีกแล้วนะฮะ วงลิงโฮคอนเลยบอกว่าแม่นะผมนานๆผมจะหลุดโล่งๆอย่างนี้สักทีนึงจะ
ตอนนี้รูปเกมก็ยังอยู่ในแดนกลางนะครับ ตัวขึ้นเกมของราชนาวีก็เป็นวันชนะครับแล้วอาศัยด้านข้างโยนขึ้นมาให้พิสารสินนะตอนนี้ลูกก็เป็นไงครับบูชินิ่งหลุดขึ้นไปแล้วเป็นไงยิงมา ถูกกองหลังของ ดิมเลยนะพี่ทีมฮ่องกง
เดวิดได้จังหวะสับไกลนะฮะแต่วัดลากคือบอลกินพื้นที่กินแดนอนุวัฒน์ยังลากบอลกินแดนอยู่ส่งไหมส่งออกไปทางซ้ายให้กับพานุวัฒน์ เล็งเป้า 1-2 ลากไปเองไม่ส่งลูกนี้ยังไปถึงเส้นหลังแล้วเปิดมาทางเสาสองแม่แต่ไม่มีใครครับ ไปกระจุกอยู่ตรงเสาแรกกันหมดนะฮะแล้วก็เอโรในไทยลีกเลยนะ
ครับผมไม่เหมือนอย่างเดียวไม่มีฝนครับ
โอเคครับกลับมาชมเกมต่อครับสุรศักดิ์ลากบอลลูกนี้โอ้โหสุรศักดิ์ แล้วยังไงกลิ้งลูกนี้สุรศักดิ์โอ้โห ของบอลเข้าซ้ายนะฮะแล้วก็ปั่นนิดเดียว กับดีเมโทนี่สู้ได้ไหม
จะถามว่าดีเมนโทสู้ได้หรือเปล่าครับ ต้องถามดีเมนโทจะกล้าเล่นหรือเปล่าครับเพราะหมดเวลา
ครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับทั้งสองทีมก็ยังทำ
การแข่งขันครึ่งเวลาแรก
นั้นมีแค่2ดิวิชั่นเท่านั้นนะครับดิวิชั่น1และดิวิชั่น2
เนี่ย ชัดว่ามีใครลงบ้างนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะรายงานขึ้นไปเรื่อยนะครับ
จะกลับหัวยัง
ทางราชนาวีนี่มีท่าทีที่จะเปลี่ยนทั้ง
เก่งแล้วครับเก่งนะ
โรดิโก้นะครับ
โอ้โหวิ่งมาเป็นกระทิงเลยนะสำหรับการิก้าโรดิโก้หมายเลข30ขวัญใจของชาวราชนาวีนะฮะ
มา ครับ คนนี้ถือว่าเป็นไฟแรงเป็นของแท้ของจริงครับของชาวราชนาวีลงทุกแมตช์ยิงทุกแมตช์นะครับแต่มีล่าสุดนัดล่าสุดนะครับ
ก็มาชมกันได้นะครับ กิจกรรมของแฟนคลับเนี่ยต้องคู่กับสโมสรตลอดไปนะครับ
ไม่ชินสนามกับสนามมีน้ำนะครับผมเลย
ถ้าไม่มีเนี่ยหมดสภาพเลยนะ
พลาดในการยิงจุดโทษไปลูกนั้น
เรามาดูคู่
อาจจะ
ดีเมนโทเป็นฝ่ายเริ่มเล่นขึ้นก่อนนะครับวันนี้ เอาละครับช่วงนี้ราชนาวี อยู่
เขาไม่แปลไทยมาให้เราอ่ะ
โอเคครับบอลอยู่ที่โรเวง เปิดยาวไปลูกนี้ให้กับเคนจินักญี่ปุ่นส่งให้ซินพิง
ไม่เป็นไร ไปถ่ายทอดมันเถื่อนเลยเนี่ย
กัปตันทีมของดีเมโทลากกินแดนมา
เราของจริง
แล้วลุยนี้ซินพิงลูกนี้แต่ว่าสุวิทยาสกัดไม่ได้
ถ่ายทอดมันเถื่อน
ยังอยู่ที่ดีเมโท
นี่เห็นไหมเดินขึ้นหลังลงไปไงบ้างโอ้โหไม่โดนยัง
เปิดเข้าไปลูกนี้เสาสองแม่
แม่
ไป
สัญญาณมาแล้วฮะมาที่เสาแรกลูกนี้โอ้โห อะไรเนี่ย นึกว่าเรียบร้อยไปแล้วไม่น่าเชื่อนะวางมาสวยงามมากเลยนะครับ โอ้ถ้าแมตช์จริงๆต้องเข้านะลูกนี้ไม่เข้าไม่ยอมนะ
ที่หากองหน้าเสริมขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้มาดูที่อมรครับ
อมรลากจี้เข้าไปครับอมรลากจี้อมรลูกนี้ดึงจังหวะไว้
นี่ แล้วของเรามาแล้วเป็นไงดึงกลับมาคืนมา โอ้เหมือนเดิม ยัง โอ้โหหลอกเสียเลย ไปแล้วมีโอกาสแล้ว ออกไปก่อน เอาละครับมีโอกาสแล้วลูกนี้ว่าไงโอ้โห ไม่ต้องกลัวครับตรงนี้เข้าข้างนะเข้าข้าง ใจเย็นๆเข้าข้างนะฮะ ข้างหน้าต่าง แม่ก็น่าจะเข้านะไม่เข้า มีคนดูว่าถ่ายทอดสดที่ว่าเนี่ย ไม่ต้องพากหรอกตาเหลืองว่าไงพากไหม เลิกแล้ว
ซ้ายสิทธิศักดิ์ตรพันธ์ เจ้าของครีมโลชั่นหน้าขาวตลอดทั้งเกมครับวันนี้ ป้อมครับลูกเกมเป็นไงครับวันนี้
ตอนราชนาวียังโถมบุกอยู่นะฮะ ยังใส่อยู่ลูกนี้โรดิโก้ลูกนี้ลูกก็ยิงมาหลุดกรอบไปนะฮะ ตีเด็ดเพื่อนลากจี้กินแนนเข้าไปครับเวลาส่งให้กับรอเวง รอเวงคืนให้ทางแถวสองลูกนี้เปิดตีซัดเต็มข้อครับลูกนี้โอ้โห แฟนบอลร้องซีดครับ
แม่ ลูกนี้เราราชนาวี กองกลางตอนนี้เราดันต่ำลงมานะครับกองกลางทำให้ มีพื้นที่ให้ทางดิเมนโทได้จังหวะส่องไกลเสาสองอันตรายหมายเลข15ณัฐวุฒิสมบัติโยธานะครับวันนี้เป็นมีแฟนคลับมากมายนะครับผมส่วนหนึ่งครับผมติดตาม IG เขาอยู่ตลอดนะครับ สมศักดิ์ณัฐวุฒินะครับณัฐวุฒิ ประชัยพรเนี่ยครับลูกนี้เป็นไงครับพี่ป้อม
โรดิโก้ยิงครับตรงนี้มา โรดิโก้นะครับได้จังหวะ2-3 ที
บอลขึ้นมาโรดิโก้หลุดไปแล้วตอนนี้บายเดวิดบายยีฮามองเพื่อน จับบอลไม่ดีนิดนึงมาชูก้าเปิดขึ้นมาบูชินิ่งลูกนี้ซ้ายแม่ ลูกนี้บอลมันกระเด้งไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับ
เดวิดบายาเดวิดเล่นสั้นกับมาชูก้า ตับบอลให้โอ้ลูกนี้สวยครับลูกนี้โรดิโก้กาดิก้าได้บอลไปทางซ้ายหลอก1-2แล้วลูกนี้ซัดแม่ ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับสำหรับโรดิโก้กาดิก้าลูกนี้
ไม่
แรกนี่ เขามีฉายาว่าบาซูก้านะฮะต้องดูว่าแมนของเครื่องนี้จะทำได้อีกไหมฮะห่างหายกันไปนานลูกนี้บาชูก้าปั่นลูกนี้โอ้โหบาจริงๆครับกระชอก แม่
เอาครับผม
ทางไว้ยัง วิชาอยู่ที่วันวิชาเปิดไปทางเสาสองมีใครไหมมองลุโอ้โหโรดิโก้กาเลก้าครับ ขึ้นมงเต็มกับเต็มหัวเลยฮะแต่ว่าตรงตัวของพานทีซิง ให้กับอมรตัดเข้าใน อมรลากไปเองลูกนี้หลุดแล้วลูกนี้1-2ลูกนี้หลุด2แต่ว่าหลุดแม่แต่ว่าอ้าวพานทีซิง
เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมันอันนี้ ทางผู้สื่อข่าวรายงานมาครับเป็นทักษะเฉพาะตัวของผู้รักษาประตูทีมดิเมนโทครับ
อันนี้หลอกทั้งทีม
ครับหลอกทั้งทีมครับ
หลอกทั้งสนามเลย
ครับผม
โอ้
กลาง
มาชูก้าตัดบอลได้มาชูก้าให้กับโรดิโก้โรดิโก้สู่หน้าล่างยัดส่งให้สู่ที่พงสุทธิพงษ์ป้ายคืนให้โรดิโก้โรดิโก้ดึงบอลไว้โอ้แม่แต่ว่าล้มไหมฮะ ปาโลโจเซ่ทำไม่ได้ลูกเดวิดบายิฮาเดวิดบายิฮาหลบไปหนึ่งหลบไปสองออกไปทางขวาลูกนี้เปิดเข้ามากลางประตูโรดิโก้ขึ้นมง ไปลูกนี้ต่อให้กับสุทธิพงศ์ ตอกส้นแม่แต่ว่าลูกนี้ ทางจองที่ยกลูกนี้กับโยนลูกนี้แล้วไงอมรลากไปทางขวาแม่ โรดิโก้ทำบอลได้โรดิโก้ลูกนี้ยิงโอ้โห โรดิโก้คาเรก้าสับด้วยขวาลูกบอลหลุดกรอบออกไปโลแกรมลากจี้ไปลูกนี้หลุดไหมลูกนี้หลุดครับถึงเคนจิแล้วแต่ญี่ปุ่นลูกนี้เคนจิคืนให้กับ ซงวัง ให้กับเบอร์ตีลากกินแดนมาลูกนี้หลุดไหมเบอร์ตียังไปได้อยู่เจอกับศิริศักดิ์ยังบู๊อยู่ครับผมคืนให้กับจินยังเปิดเสาสองขึ้นไปแม่เป็นพงศธร มันนี้นี่โชว์ฟอร์มได้ดีเลยครับ อยู่โรดิโก้ยังได้บอลครับโรดิโก้ลากกินแดนโรดิโก้หลบไปหนึ่งหลบไปสองเปิดไปทางขวาให้กับอมรจ้องแล้วอมรตรงนี้บรรจงเปิดแม่แต่เป็นทางโลหงเมงเปิดสกัดไม่ได้ บอลหนึ่งราชนาวีณัฐวุฒิมงให้วิชาออกไปสวยครับให้อมรยังได้บอลอยู่ทางขวาอมรสับขาหลอกหนึ่งสองลากไปเองอยู่ที่สุทธิพงศ์รู้สับไกลโอ้โห สุทธิพงศ์สับด้วยซ้ายฮะเป็นพานที่ซิงนี่ปัดออกไปได้นะลูกนี้สับ
เสาสองครับไม่ใช่เราเปิดด้านข้างอย่างเดียวครับ
แถวสองครับแถวสอง
แ
แถวสองไม่ใช่เสาแถวสอง
ถวสองครับถ้าสองแถวเนี่ย
สองแถวอันนี้ก็ยาวไปครับ
ครับผมสองแถวก็
สีส้มสีเหลืองนี่ระหว่างที่เกมนี่เข้าสู่นาทีที่83แล้ว
ยิ้มแย้มถือว่ายิ้ม
ให้กับเคนจิเล่น 1-2 แต่ว่าไม่แม่นฮะสกัดได้ไหมแม่หนักแน่นทีเดียวเดี๋ยวชนวัฒน์นี่ลงไปแรงกำลังดีอยู่
ลูกนี้ลงไปก็ทักทายด้วยกัน ทำฟาวก่อนเลยครับสำหรับชนวัฒน์ครับวันนี้ลงไป
มาชูก้าให้กับโรดิโก้แม่ร้องดังถึงฝั่งเพลสนะครับสำหรับโรดิโก้ วิชาก้าวไปวิชายิงลูกนี้ลูกแม่ยังไงพาทีซิงครับเข้าซองพาทีซิง
เป็นตัวเล็กๆนะครับ
playmaker
ครับเป็น playmaker เป็นถือว่าเป็นมีทักษะด้านฟุตบอลดีครับ
โห sense บอลสูงมาก
ครับ คอยจ่ายจังหวะ ลูก
จ่ายไม่ต้องมองอ่ะจ่ายไม่ต้องมองเลย
อ้าวลูกนี้
เอาบอลจบไม่รู้ตัวเลยออส
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับผลการแข่งขันก็เสมอกันไปด้วยสกอร์0-0ครับขอเสียงตบมือดังให้กับนักบอลทั้งสองทีมอีกครั้งครับ
แม่ มันจริงๆครับ
ผู้การวัดบอกจะยิงจุด
ดีมเทโทแกลเลอรี่ FC นะครับ
ครับช่วงท้ายเกมนะครับของสำหรับคู่ราชนาวีกับดิเมนโทนะครับรูปเกมก็ ผลการสกอร์ก็0-0นะครับวันนี้ก็รูปเกมก็ทางราชนาวีก็ทำได้ดีกว่าครับแต่จังหวะจบสกอร์เราทำไม่ได้เองนะครับเราพบกันใหม่นะครับในแมตช์ต่อไปของราชนาวีนะครับขอให้ทุกท่านร่วมแรงใจเชียร์นะครับสู้ๆนะครับผมราชนาวี